สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่ในช่อง COPTER Channel นะครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Escape Miss Ani-Tron Detention โอ้โหแสนน่ากลัวจริงๆ น่ากลัวมากครับท่านผู้ชม เล่นนานเล่นนานนิดนึงนะคะท่านผู้ชม อ่ะ อ่ะ Fire alarm Fire alarm เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวว่ะ น่ากลัวจริงๆครับท่านผู้ชม อุ้ยอันนี้ตอนมา โอ้ my god เฮ้ยจะรอดหรือไม่ จะรอดหรือไม่รอด ไปดูกันเลย เย้ รอดแล้วนะคะท่านผู้ชม ต่อไปกระโดด อย่าโดนเลเซอร์เด็ดขาดนะคะท่านผู้ชม ผ่านหรือไม่ผ่านครับ ผมขอรีบกระโดดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม อ่า ผมปีนขึ้นแล้วนะคะท่านผู้ชม โอเค ไปเลยครับท่านผู้ชม yes ได้แล้ว ต่อไป ผมจะรีบจบไวๆนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคิด เดี๋ยวท่านผู้ชมคิดว่าผมเล่นนานไปหน่อยนะคะท่านผู้ชม โอ้ยกระโดด กระโดดไม่ได้ด้วย นะคะท่านผู้ชม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เย้รอดแล้วนะครับท่านผู้ชมฮึบอ่าโอเคฮึบโอเคครับ นี่กระโดดไปเหมือนเดิม โอเค ใครเคยเล่นแล้วมาบอกผมได้เลยนะครับท่านผู้ชม อ่าอย่าลืมกดติดตามช่อง COPTER Channel ด้วยนะครับผม Subscribe กดกระดิ่งด้วย กดไลค์กดแชร์เพื่อจะรอคลิปใหม่ๆด้วยนะคะผม เป็ด เสียงใกล้เสียงใกล้อุ้ยเป็ด มาแล้วเป็ด เป็ดมาได้ยังไง อ่าผมจะรอดหรือไม่ อ่าเย่รอดแล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ โอ้ โอเค โอเค อ่า ไป เย่ แมปที่น่ากลัวสุดหลอน อืดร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 ืด โอเค สุดหลอนน่าร้อน ร้อนอะแต่ผมก็รีบไปได้ เออ เออ เออรีบไปด่วนแล้วนะคะท่านผู้ชม อัดคลิปนานไปนิดนึงนะคะท่านผู้ชม โอ้ นึกว่าไม่โดนครับท่านผู้ชม ถ้าไปใกล้หุ่นยนต์ มันมันจะเสียง เสียงกรี๊ด โอ้โห น่ากลัวอย่างตกใจ รีบไปกันเลยดีกว่าค่ะท่านผู้ชม ไปเลย โรงอาหาร โอ้ my god มา โอ้ พ่อครัว พ่อครัวอย่าทำผมนะ ทำไมเริ่มใกล้มากขึ้นอ่ะ ไป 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 อือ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  เย้รอดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้แสนที่นี่มา อ่ะ นี่คือตาละนะครับผม นี่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไปกันเลยครับท่านผู้ชม เอ้ยไปไวๆสิครับไปไวๆครับ ไปไวๆไปไวๆครับ ไปไวๆครับ โอเค ผมต้องรีบไปแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะรีบจบเกมไวๆนะครับท่านผู้ชม เล่นอย่างพอดี อย่าเล่นเยอะนะครับผม เออเฮ้ย คู่มา โอ้ my god เป็ด เป็ด เป็ดหน่อยพ่อครัวมาจะรอดหรือไม่ เย้ รอดแล้วครับท่านผู้ชม เย้ เป็นไงครับท่านผู้ชม อ่ารีบไปครับท่านผู้ชมรถบัส รถบัสครับขับไปไวหน่อยครับขับนิดนึงขับไวนิดนึงนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่อง COPTER Channel ด้วยนะครับผม subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะรอคลิปใหม่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามเยอะๆนะครับผม ไปถึงหนึ่งล้าน subscribe ไปเลยครับ ถ้าไม่มีใครกดติดตาม ไม่รวย ครับ ถ้ากดติดตามรวยแน่นอนครับท่านผู้ชม อ่าสำหรับวันนี้ผมเล่น Roblox Map Escape Miss Ani-Tron Detention แบบนี้สุดหลอน แต่แต่ผมมีพลาดหรือไม่พลาด ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ คิดคิดว่าไม่มีพลาดแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ